สวัสดีเกมเมอร์ชาวไทยทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้อยู่กันในเกม Odin Valhalla Rising ซึ่งตัวเกมจะเปิดให้บริการในวันที่ 29 เมษายนนี้นะครับ โดยในคลิปนี้ก็จะมาไกด์เบื้องต้นของตัวอาชีพ Sorceress กันนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น 2 สายก็คือตัวของ Archmage แล้วก็ Dark Wizard ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านเติมเกมแบบสะดวกปลอดภัยและก็ประหยัดก็ขอฝากร้านเติมเกม Pay to Win Top Up ไว้ด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองเติมผ่านแอดมินที่ Facebook หรือว่า Line ก็ได้ หรือว่าจะเติมผ่านระบบอัตโนมัติในเว็บไซต์ก็ได้ด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกรอกโค้ด GGCH เพื่อเป็นการ support สตรีมเมอร์ด้วยนะครับ สายอาชีพ Sorceress จะถูก fix เป็นเพศหญิงนะครับ แล้วก็จะสามารถโจมตีแบบเวทมนต์ได้ สายอาชีพ Sorceress จะมีพลังโจมตีที่สูงมากๆนะครับ แต่ก็แลกมากับการที่มีพลังป้องกันที่ต่ำ สกิลโจมตีส่วนใหญ่จะมีทั้งเดี่ยวและหมู่ แล้วก็สกิลโจมตีทั้งหมดเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่ามี CC หมดเลยนะครับ ถ้าไปเล่น Archmage ก็จะมี CC ติด burn ติด Frostbite หรือว่าติด stun ถ้าไปเล่นตัว Dark Wizard ก็จะมี CC ติดพิษเป็นต้นนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมขอพูดตัว Archmage กับ Dark Wizard ไปพร้อมกันเลย เนื่องจากว่าตอนที่เราสร้างตัวละครถ้าเราเลือกอาชีพสายเวทมาแล้ว ตอนที่เรากดกาชาตัวละครนี่นะครับมาเจาะแค่ 2 อาชีพเท่านั้น แล้วก็ต้องลุ้นกันว่าจะได้ tier ที่ตัวอาชีพไหนสูงที่สุดนะครับแล้วค่อยเล่นอาชีพ main อาชีพนั้นก็ได้ โดยอาวุธของ Archmage จะเป็นตัวของ orb นะครับจะเป็นลูกกลมๆอยู่ข้างๆ ส่วนตัว Dark Wizard จะมีอาวุธเป็นคาถานะครับ เราลองมาดูสกิลของ 2 อาชีพนี้กันบ้างนะครับ โดยผมได้มีการแปลสกิลเป็นภาษาไทยจากเซิร์ฟญี่ปุ่นมาให้แล้วสำหรับตัวอาชีพ Archmage แล้วก็ Dark Wizard นะครับ ก็เข้าไปดูกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้อาจจะพูดสกิลไม่ได้ละเอียดมากครับ จะเน้นสกิลที่สำคัญสำคัญของแต่ละอาชีพ มาเริ่มต้นกันที่สกิลของ Archmage กันก่อนละกันนะครับ โดยสกิลหลักของตัว Archmage ก็คือธาตุไฟนะครับ เพราะว่าตัวสกิลธาตุไฟจะมี CC ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติด burn ได้ด้วย ซึ่งตัวศัตรูจะโดน damage ต่อเนื่องนะครับ แล้วตัว Archmage ก็มี passive ที่ตีเป้าหมายให้ติด burn เนี่ยแรงขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะโน้ตไว้ที่ด้านซ้ายล่างให้แล้วกันนะครับว่ามีสกิลธาตุไฟอะไรบ้าง นอกจากสกิลธาตุไฟแล้วก็มีธาตุอื่นผสมเข้ามาเล่นด้วยครับ ก็จะมีธาตุน้ำแข็ง ที่เป็นการโจมตีเวทมนต์ธาตุน้ำแข็งใส่เป้าหมายแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ freeze ที่จะมีโอกาสทำให้เป้าหมายเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ 2 วินาทีนะครับ แล้วก็มีธาตุสายฟ้าที่เป็นการโจมตีแล้วจะมีเอฟเฟกต์ CC Stun ด้วยนะครับเป็นเวลา 3 วิ Stun ก็คือ debuff ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้เลย 3 วินาทีนะครับ ส่วนนี้จะเป็น collab skill ของตัว Lightning นะครับก็คือไฟ chain ซึ่งเป็นสกิลธาตุไฟอันที่ 2 นะครับ สกิลนี้ตัว damage ไม่ได้แรงมากนะครับแต่ว่าจะมีเอฟเฟกต์ debuff ทำให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนที่ไม่ได้ 2.5 วินาที แล้วก็ตัวศัตรูจะติด burn ด้วยก็คือโดน damage ธาตุไฟต่อเนื่องนะครับ อีกทั้งยังมี debuff ทำให้ตัวศัตรูเนี่ยโดน damage เวทมนต์แรงขึ้นด้วยนะครับเป็นเวลา 5 วินาที ซึ่งก็จะสอดคล้องกับตัวอาชีพ Archmage อยู่แล้วที่เป็นการโจมตีแบบเวทมนต์นะครับ ต่อมาเป็นสกิลธาตุน้ำแข็งนะครับที่เป็นการโจมตีแบบหมู่ โดยจะสร้าง damage เป็นแบบ Overtime นะครับแล้วก็จะมีสถานะ Frostbite ทำให้ตัวศัตรูเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลงเป็นเวลา 4 วิ สกิลต่อมาก็คือ Ice Shield นะครับจะเป็นการสร้าง barrier ออกมารอบตัวเรานะครับเมื่อศัตรูมาโจมตีครับเขาจะโดนสถานะ Frostbite ก็คือจะเคลื่อนที่ช้าลง 3 วินาที ซึ่งตัว Archmage จะมี passive ที่ทำให้เมื่อเรามี barrier เนี่ยจะโดน damage พวกมอนต่างๆ หรือว่าพวกบอสเนี่ยเบาลงด้วยนะครับ ต่อมาสกิลนี้ Incinerate จะเป็นสกิลที่มี condition หนึ่งก็คือจะต้องให้เป้าหมายเนี่ยติด burn ก่อนนะครับ โดยเจ้าตัวสถานะ burn ก็จะมาจากสกิลธาตุไฟนะครับ อย่างที่เราพูดไปก็จะมี 2 สกิลและ โดยสกิลนี้จะเป็นการระเบิดใส่เป้าหมายให้ติด burn อยู่นะครับ แล้วก็จะสร้าง damage ออกไปโดยรอบ ซึ่งมันสามารถระเบิดใส่ศัตรูได้สูงสุด 5 ตัวเลยนะครับ ต่อมาเป็นสกิลม่วงซึ่งราคาจะค่อนข้างแพงแล้วนะครับ ก็ต้องคิดให้ดีก่อนจะซื้อ สกิล Soul Steal จะเป็นการโจมตีใส่ศัตรูนะครับ ซึ่ง damage อาจจะไม่ได้แรงมาก แต่ว่าจะมีเอฟเฟกก็คือสามารถขโมย MP ของศัตรูได้นะครับ ซึ่งที่แรกๆก็จะขโมยแค่ 10%ของ damage ซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างมีประโยชน์ในการเล่น PVP นะครับ ใครที่เล่นแค่ PVE ตี monster ทั่วไปเนี่ย ก็ยังไม่ต้องซื้อมาอัพก็ได้นะครับ เนื่องจากว่า damage มันค่อนข้างเบาแล้วก็เป็นเป้าหมายเดียวด้วย สกิลม่วงที่ 2 ก็คือ Dark Cloud นะครับ จะเป็นการเรียกเมฆออกมาโจมตีนะครับ มันจะสร้าง damage over time ใส่ศัตรูเป้าหมายเดี่ยวเป็นเวลา 5 วินะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ stun ทำให้ศัตรูเนี่ยทำอะไรไม่ได้ 2 วิ โดยที่ต้นๆมันมีโอกาสติด stun แค่ 15%เท่านั้นนะครับ ค่อนข้างหวังผลยาก cooldown ก็นาน 30 วินาทีเลย ก็ลองคำนวณดูว่ารูปแบบการเล่นของเราเนี่ยจำเป็นต้องใช้สกิลนี้ไหมนะครับ เดี๋ยวถ้าใครหวังผล debuff หรือว่า CC ใส่เป้าหมายก็อัพสกิล Blizzard ดีกว่านะครับ รอตอนเลเวล 50 ซึ่งมันจะสร้าง damage ออกไปตุ้มเดียวเลย 350%ไม่เหมือนกับสกิลเมื่อกี้ที่เป็น overtime นะครับ แล้วก็สกิลนี้ cooldown สั้นกว่าสกิล Dark Cloud ด้วย นอกจากนี้สกิล Blizzard ยังมี debuff 2อันด้วยนะครับ อันแรกก็คือ Frostbite ซึ่งติด 100%เลยนะฮะทำให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลง 3 วิ อีกอันหนึ่งก็คือจะมีโอกาสติดสถานะ freeze นะครับ 30%ซึ่งทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้เลย 2.5 วินาทีนะครับ แถม Blizzard เป็นสกิลหมู่ด้วยนะครับ ไม่เหมือนสกิล Dark Cloud ที่เป็นเป้าหมายเดียว ต่อมาเป็นสกิลธาตุไฟสีม่วงอีกหนึ่งอันที่รอปลดตอนเวล 53 นะครับ ก็คือ Phoenix จะเป็นสกิลที่โจมตีด้วย Phoenix ไฟใส่ศัตรูนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวศัตรูเนี่ยติดสถานะ burn นะครับ จะโดน damage 5%ทุกๆ 1 วินาทีนะครับ ตอนนี้เราก็จะมีสกิลที่เป็นธาตุไฟแล้วติด burn ได้ด้วย 3 สกิลแล้วนะครับ และอีกหนึ่งสกิลที่เป็นธาตุไฟก็คือ Meteor Shower นะครับ จะเป็นสกิลที่มี damage สูงมากๆเลย 600%นะครับ แล้วก็โจมตีเป้าหมายได้สูงสุด 5 ตัว แล้วก็ทำให้ติด burn ด้วยนะครับ ซึ่ง burn ของ Meteor เนี่ยแรงมากก็คือจะโดน damage 8%ทุกๆ 1 วินาที โดยสรุปก็คือตัว Archmage จะมีสกิลโจมตีธาตุไฟและติด burn เนี่ยทั้งหมด 4 สกิลนะครับ แล้วก็มีสกิล Incinerate ไว้ระเบิดตัวที่ติด burn เนี่ยอีก 1 สกิล และสกิลสุดท้ายที่ปลดตอนเวล60 และเป็นจุดเด่นของตัว Archmage เลยก็คือสกิล Blink นะครับ มันจะสร้าง damage 400%นะครับ ไม่ได้แรงมาก แต่ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ก็คือลด cooldown สกิลของเราได้ด้วยนะฮะ ทำให้ตัวอาชีพ Archmage เนี่ยวนสกิลได้เร็วยิ่งขึ้นนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ slow ใส่เป้าหมายด้วยทำให้เป้าหมายเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลง 4 วินาที ต่อมาเป็น passive ของตัวอาชีพ Archmage นะครับ ก็จะมี Mind Training เอาไว้ฟื้นคืน mana ได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งถือว่าดีมากๆ เราจะได้ฟาร์มได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าตัวอาชีพ Archmage หรือว่า Dark Wizard เนี่ยใช้ mana ในการใช้สกิลเยอะมากๆนะครับ โดยพอตัวอาชีพเรามี passive Mana Regen อยู่แล้วเนี่ย เวลา enchant เครื่องป้องกันก็เน้นหา op อื่นได้ อย่างเช่นการหา op Defense หรือ op ต้านทานสถานะผิดปกตินะครับ อีกหนึ่ง passive ก็คือ Quick Wit นะครับ จะเป็นการเพิ่มความเร็วในการร่ายสกิลนะครับ แล้วก็ passive Obtaining เอาไว้เพิ่ม damage เวทมนต์เพิ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งดีมากๆ ส่วน passive นี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เอาไว้เพิ่มโอกาสติด CC ใส่เป้าหมาย ส่วนสกิลนี้ที่ตัวโปรแกรมแปลภาษาไม่ได้แปลให้ก็คือสกิลที่เมื่อเรามี barrier อยู่จะลด damage ที่รับจาก monster ทั่วไปแล้วก็บอสนะครับ ก็คือสกิล Ice Shield นั่นเอง และหนึ่ง passive ที่เหมาะกับ Archmage มากก็คือ Fire Boost นะครับ โดยเรามีสกิลธาตุไฟทั้งหมด 4 สกิลที่ติด burn ได้ใช่ไหมครับ ซึ่งเจ้าตัว passive เนี้จะเพิ่ม damage แก่เป้าหมายให้ติด burn เนี่ยแรงขึ้นนะครับ นอกจากนี้ก็มี passive ที่เพิ่มความแม่นของเวท แล้วก็ตัว passive นี้ที่ตัวโปรแกรมไม่ได้แปลให้ก็คือเมื่อเราใช้สกิลนะครับ จะมีโอกาส 20%ที่จะทับซ้อน damage เพิ่มขึ้น 0.5%เป็นเวลา 8 วิ แต่ว่าสามารถทับซ้อนได้ 10 ชั้นเลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าตัว Archmage ใช้สกิลต่อเนื่องก็จะทับซ้อน damage เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ และ passive สุดท้ายของตัว Archmage ที่แจ่มมากๆเช่นเดียวกันก็คือเพิ่มสกิล damage โดยตรงเลยนะครับ อย่างที่เวลแรกก็เพิ่ม 10%ซึ่งมันก็จะ combo กับตัว Obtaining ที่เป็น passive ที่เพิ่ม Magic Damage ด้วยนะครับ Archmage จะมีสกิลที่เพิ่ม damage เนี่ย2สกิลเลยที่เพิ่มแบบโดยตรงนะครับ ต่อมาเป็นสกิลของสาย Dark Wizard กันบ้างนะครับ โดยสาย Dark Wizard จะเน้นการโจมตีแล้วก็มี CC ติดพิษซะเยอะนะฮะ สกิลแรกที่มีติดพิษก็คือ Poison Arrow นะครับ จะเป็นการโจมตีใส่เป้าหมายเดียว แล้วก็ติดพิษเนี่ยจะทำให้ตัวเป้าหมายเนี่ยโดน damage ต่อเนื่องแล้วก็ติด slow ด้วยนะครับ CC พิษของ Dark Wizard จะไม่เหมือน burn ของตัว Archmage ก็คือมันจะมี slow ด้วยนั่นเองนะครับ สกิลต่อมาที่ติดพิษเช่นเดียวกันก็คือ Toxic Swarm นะครับ แล้วเป็นการวางบ่อเป็นหมู่ด้วย สกิลนี้จะสร้าง damage แบบ Over Time เป็นเวลา 5 วินะครับ แล้วก็จะติดพิษใส่ศัตรู ซึ่งสถานะพิษของ Toxic Swarm จะแรงมากๆนะครับ โดน damage 10%เป็นเวลา 4 วิ สกิลต่อมาของ Dark Wizard ไม่ได้มีติดพิษแล้ว แต่ว่าจะมี debuff ที่แจ่มมากๆเลยนะครับ เป็น debuff หมู่ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage ทุกแบบเลยเนี่ยแรงขึ้น 12%เป็นเวลา 10 วินะครับ ต่างจาก Archmage ที่จะโดน damage เฉพาะเวทมนต์แรงขึ้นนะครับ แต่ว่าสกิลตัวนี้ของ Dark Wizard จะถูก fix damage ไว้ที่ 20%นะครับ ไม่ได้แรงมาก สกิลต่อมาจะเป็น Collapse ใช้ต่อจากสกิลเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือจะสร้าง damage แล้วก็ทำให้ติด debuff 2อย่างนะครับ debuff แรกก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยมีความแม่นยำลดลง ส่วน debuff ที่ 2 ก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ heal ลดลงด้วยนะฮะ ต่อมาเป็นสกิล Petrify นะครับ อันนี้ผมมองว่าใช้แค่ PVP พอแล้ว ใครที่เล่น PVE สู้มอนหรือว่าสู้บอสเนี่ยยังไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ เนื่องจากว่า damage ค่อนข้างเบาที่ 100%นะครับ แล้วก็ cooldown สกิลนานด้วย แต่ว่าสกิลนี้มันมี CC ที่ดีก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยติดแข็งเป็นหินนะครับ จะทำอะไรไม่ได้ 4 วิ ดังนั้นสกิลนี้ในช่วงต้นเกมถ้าเกิดใครยังเงินน้อยยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ อาจจะเก็บเงินมาซื้อสกิลนี้ดีกว่าก็คือ Poison Burst นะครับ ลักษณะสกิลจะคล้าย Incinerate ของตัว Archmage ก็คือต้องติด burn ก่อนใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวของ Dark Wizard จะต้องติดพิษก่อน จะเป็นการระเบิดพิษใส่เป้าหมายเป็นหมู่นะครับ แล้วก็ติดเอฟเฟกต์ทำให้ตัวเป้าหมายเนี่ยได้รับ damage ทุกอย่างแรงขึ้นด้วยอีก 5 วินาทีนะครับ สรุปก็คือตอนนี้สกิลที่เกี่ยวกับพิษเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 สกิลแล้ว แล้วก็มีสกิลที่ debuff ทำให้เป้าหมายเนี่ยโดน damage แรงขึ้นเนี่ย2สกิลแล้วนะครับ สกิลต่อมาซึ่งถือว่าปวดมากๆนะครับ แล้วก็เหมาะกับการเล่น PVP ก็คือการโจมตีแล้วจะสามารถลบ MP ของศัตรูได้ 40% เลยนะครับ โดย damage ของสกิลนี้จะ boost เพิ่มเติมตาม MP ที่ลดลงของศัตรูด้วยนะครับ สกิลนี้จะมีความคล้ายกับ Archmage อย่างหนึ่งก็คือ Soul Steal นะครับที่เป็นการ absorb แต่ว่าตัวของ Dark Wizard จะเป็นการลบล้างนะครับไม่ใช่การดูด MP ดังนั้นใครเล่น Dark Wiz สาย PVE ก็ยังไม่ต้องอัพสกิลนี้ก็ได้ สกิลต่อมาก็คือ Polymorph นะครับก็จะเหมาะกับการเล่น PVP เท่านั้นเช่นเดียวกันนะครับ ตัว damage ก็จะไม่ได้แรงมากนะครับแค่ 50%แต่ว่าสามารถเสกศัตรูเป็นแพะได้นะครับ พอศัตรูโดนเสกเป็นแพะนะครับก็จะไม่สามารถโจมตีหรือว่าใช้ไอเทมได้ 3 วิ แล้วก็จะโดน damage แรงขึ้นด้วยนะครับ นั่นแปลว่าตอนนี้ debuff ที่โดน damage แรงขึ้นของตัว Dark Wiz เนี่ยมี 3 สกิลแล้วนะครับ แล้วก็สกิลนี้ cooldown ค่อนข้างนานแล้วก็ใช้ MP เยอะนะครับ ส่วนสาย PVE เนี่ยยังไม่ต้องซื้อสกิลนี้มาใช้ก็ได้นะครับ ต่อมาเป็นสกิลม่วงที่2นะครับก็คือ Light Steel Chain นะครับจะเป็นการสร้าง damage ใส่เป้าหมายเดี่ยวต่อเนื่องเป็นเวลา 4 วินะครับโดยสกิลนี้จะมีเอฟเฟกต์ก็คือสามารถดูดเลือดของเป้าหมายได้ด้วย 50% ของ damage นะครับทุกๆ 1 วินาทีเป็นเวลา 4 วิ ใครที่กำลังมองหาสกิลโจมตีเพิ่มเติมก็อัพสกิลนี้มาก่อนก็ได้นะครับเพราะว่า cooldown ของสกิลนี้ก็ไม่ได้นานมากเท่าไหร่นะครับแต่หากใครอยากได้ดูดเลือดดีๆก็ไปรอสกิล Poison Blade ตอนเวล55 ก็ได้ที่เป็นสกิลสีทองนะครับถ้าใครรอไหวก็ให้เก็บตังค์แล้วก็มารออัพสกิล Shadow Ball ที่ปลดตอนเวล53 นะครับสกิลนี้จะเป็นการเรียกบอลออกมาโจมตีเป้าหมายเดี่ยว 400%เลยนะครับแต่ว่าก็จะติดเอฟเฟกต์ใบด้วย ซึ่งมันจะมีโอกาส 30% ทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถใช้ไอเทมหรือว่าใช้สกิลได้ 2.5 วินาทีนะครับส่วนใหญ่สกิล CC ที่ผ่านมาไม่ค่อยมี damage เท่าไหร่นะครับแต่ว่าสกิลนี้เริ่มมี damage แล้ว และสกิลที่เด็ดที่ผมมองว่าน่ามากๆสำหรับตัว Dark Wizard เลยก็คือ Poison Blade นะครับโดยสกิลนี้จะเป็นการเรียกมังกรออกมาพ่นพิษใส่ศัตรูได้สูงสุด 5 ตัวนะครับซึ่งตัว damage เนี่ยจะถี่มากๆก็คือ 75% ทุกๆ 0.5 วินาทีนะครับและก็ยังสามารถดูดเลือดเป็นหมู่ได้ด้วยนะครับ 10% ของ damage ทุกๆ 0.5 วินาทีเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังทำให้เป้าหมายเนี่ยติดพิษได้ด้วยนะครับซึ่งจะโดน damage ต่อเนื่อง 10% เป็นเวลา 4 วิแล้วก็เป้าหมายเนี่ยก็เดินช้าลงด้วยนะครับก็คือมีทั้ง debuff มีทั้ง damage ด้วยแล้วก็ดูดเลือดได้ด้วยนะครับแต่กว่าเราจะได้ใช้ก็ต้องรอเวล 55 แล้วก็ต้องมีเงินซื้อสกิลด้วยนะครับ และสกิลโจมตีสุดท้ายที่ damage อาจจะสู้มังกรพ่นพิษไม่ได้นะครับก็คือสกิล Smoke โดยสกิลนี้จะโจมตีศัตรูได้สูงสุด 3 ตัวนะครับแล้วก็มี debuff 3 อย่าง อันแรกก็คือ debuff ลดความต้านทานสถานะผิดปกติของศัตรูนะครับเป็นเวลา 5 วิ อันที่ 2 ก็คือจะลดทัศนวิสัยของศัตรูนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยมีระยะโจมตีลดลงนะครับ10 เมตร อันที่ 3 ก็คือจะลด defense ของศัตรูลงนะครับ ต่อมาเป็นสกิล passive ของตัว Dark Wizard นะครับ อันแรกอันที่ 2 เหมือนกันกับ Archmage เลยก็คือมี Mana Regen แล้วก็มีไล่สกิลได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วน passive ที่ 3 จะเป็น Warn Training นะครับ จะเพิ่ม Magic Damage เพิ่มขึ้น คล้ายๆกับ Archmage เลยแต่ว่า Archmage จะชื่อสกิลว่า Orb Training นะครับ ส่วน passive ที่ 4 ที่ผมมองว่าดีมากๆสำหรับ Dark Wizard เลยก็คือ passive ที่เมื่อเราใช้สกิลแล้วจะใช้ MP ลดลงนะครับทำให้ตัว Dark Wizard ไม่ต้องหา MP Regen มากมายนะจากการ Orb Enchant ต่างๆนะครับหรือว่าการฝากสมุด ซึ่งเจ้าตัว passive นี้ตัวอาชีพ Archmage ไม่มีนะครับ passive ต่อมาที่เหมาะกับตัว Dark Wizard ก็คือ Poison Boost นะครับถ้าเกิดศัตรูเนี่ยติดสถานะพิษ ก็จะโดน damage แรงขึ้นเข้าไปอีกนะครับ นอกจากนี้ยังมี passive ที่ทำให้เมื่อเราโจมตีใส่ศัตรูแล้วนะครับจะมีโอกาสที่ทำให้ศัตรูเนี่ยมีความต้านทานสถานะผิดปกติลดลงด้วยนะครับซึ่งก็จะเหมาะกับตัว Dark Wizard ที่เน้น CC เป็นหลักอยู่แล้วด้วยนะครับ อีกหนึ่ง passive ของ Dark Wizard ที่ดีเลยก็คือ Poison Shackle นะครับโดยถ้าตัว Dark Wizard โจมตีใส่ศัตรูที่ติดพิษอยู่นะครับก็จะทำให้มีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนที่ไม่ได้ 2 วินาทีนะครับซึ่งปกติแล้วศัตรูที่ติดพิษเนี่ยก็จะเดิน slow ช้าอยู่แล้วนะครับก็มีโอกาสทำให้เคลื่อนที่ไม่ได้เข้าไปอีก และ passive สุดท้ายของตัว Dark Wizard ก็คือถ้าศัตรูติดสถานะผิดปกติอยู่อย่างเช่นการเคลื่อนที่ไม่ได้เนี่ยจะโจมตีใส่เป้าหมายเหล่านั้นได้แรงยิ่งขึ้นเข้าไปอีกนะครับ โดย passive สุดท้ายจะต่างจาก Archmage ตรงที่ Archmage จะเพิ่มสกิล damage โดยตรงเลยไม่ขึ้นกับสถานะของเป้าหมาย แต่ว่าตัว Dark Wizard จะขึ้นกับสถานะของเป้าหมายด้วยนะครับ ซึ่งเท่าที่ดูแล้วนะครับทั้ง Archmage แล้วก็ตัว Dark Wizard จะเน้นสถานะผิดปกติใส่เป้าหมายได้เยอะนะครับแต่ว่าตัวของมันเองเนี่ยไม่ได้มี passive ที่มีความต้านทานสถานะผิดปกติเลยนะครับในบางครั้งก็ต้องระวังด้วยถ้าเกิดเราโดน debuff หรือว่า CC ซะเองเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีโอกาสได้ debuff ใส่เป้าหมายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นตัวอาชีพ Archmage หรือว่า Dark Wizard ก็ต้องหาพวกต้านทานสถานะผิดปกติมาใส่หน่อยนะครับอย่างเช่นการ enchant หรือว่าการฝากอุปกรณ์ในสมุดนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ Mana Regen นะครับซึ่งตัวละครนี้จะใช้ mana ที่เยอะมากๆในการออกสกิลนะครับแน่นอนว่าทั้งสองอาชีพนะครับจะมี passive ที่เพิ่ม Mana Regen ให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เฉพาะอาชีพ Dark Wizard ที่มี passive ที่ใช้สกิลแล้วใช้ MP ลดลงนะครับ โดยให้เราลองสังเกตตอนที่เราฟาร์มดูนะครับว่า mana เราเนี่ยใกล้จะหมดแล้วหรือเปล่านะครับถ้า mana ใกล้หมดก็แสดงว่า mana regen ของตัวละครเราเนี่ยไม่เพียงพอนะครับ โดยเราอาจจะต้องมาออฟอุปกรณ์หรือว่า enchant นะครับเพื่อหาค่า mana regen ขอมาเริ่มต้นออฟอุปกรณ์ที่อาวุธก่อนละกันนะครับซึ่งในส่วนนี้จะไม่มี mana regen นะครับ โดยออฟอาวุธก็เน้นไปที่ ATK นะครับก็คือ Attack Skill Damage แล้วก็ Magic Accuracy ก็คือค่าความแม่นของเวทนะครับ แต่หากใครอยากเล่นเป็นสาย CC โดยเฉพาะนะครับก็ต้องหาออฟที่ชื่อว่า Debuff Hit เอาไว้ให้ติดสถานะผิดปกติได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของออฟเครื่องป้องกันไม่ว่าจะเป็นหัวเสื้อปลอกแขนหรือว่ารองเท้านี้นะฮะจะเน้นหาออฟที่เป็นค่า Defense หรือว่า Debuff Resistance เอาไว้ต้านทานสถานะผิดปกติเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากว่าตัวอาชีพเราไม่มีต้านทานเลย หรือถ้าไม่กลัวก็ออฟ Debuff Hit ไปเลยครับเอาไว้เพิ่มโอกาสติดสถานะผิดปกติใส่ศัตรูส่วนใครที่ตอนฟาร์มแล้ว mana มันหมดนะครับก็ต้องลองหาออฟที่เป็นค่า MP Regen ดูนะครับเราจะได้รี mana ได้เร็วยิ่งขึ้น ส่วนออฟ Enchant เครื่องประดับต่างๆนะครับก็ลองหาออฟที่เป็นค่า ATK ก็คือค่าพลังโจมตีนะครับแล้วก็พวกออฟ Cooldown Reduction เอาไว้ลด Cooldown Skill แล้วก็ออฟ Debuff Hit นะครับเอาไว้เพิ่มโอกาสติดสถานะผิดปกติ แล้วก็พวกออฟที่เอาไว้ฟาร์มนะครับอย่างเช่น XP หรือว่า Gold Bonus จะได้ XP เพิ่มขึ้นหรือว่าได้ Gold เพิ่มขึ้นนะครับเอาไว้ไปซื้อสกิลต่างๆ ต่อมาจะเป็นแนะนำอุปกรณ์ในการฝากสมุดนะครับว่าควรเน้นออฟในส่วนไหนกันบ้างนะครับในแท็บแรกนะครับเป็นแท็บ ATK นะฮะก็ควรฝากสมุดเน้นพวก Magic Damage แล้วก็ลองหาพวกแบบ Accuracy ที่เป็นค่าความแม่นยำไม่ว่าจะเป็น Magic Accuracy หรือว่า Accuracy ปกติก็ได้นะครับ ส่วนนอกเหนือจากนี้ก็ลองหาค่า ATK หรือว่าค่า Critical เพื่อเพิ่มโอกาสติดคีก็ได้นะครับเนื่องจากว่า Main Status หลักของตัวสายเวทเนี่ยเป็นสายโจมตีแรงอยู่แล้วนะครับกดดาวแบบผมไว้ก็ได้นะครับจะได้รู้ว่าเราต้องทำส่วนไหนบ้างนะครับแล้วก็ไปดูในช่องแท็บ Favorite จะได้ฟิลเตอร์มาเฉพาะในส่วนที่เราสนใจเท่านั้นนะครับ ต่อมาเป็นแท็บหน้า Defense หรือว่า Debuff นะครับก็จะฝากสมุดเน้นค่า Defense หรือว่าค่าต้าน Critical นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเลื่อนหน้าไปหลังๆก็จะมี Debuff Resist นะครับจะเป็นเฉพาะตัวอย่างเช่นการต้านล้มการต้านติด Freezing เป็นต้นนะครับ ส่วนแท็บหน้าอื่นก็ลองหาพวก MP Regen ดูนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปออฟเพื่อหาค่า MP Regen ในส่วนของอุปกรณ์แล้วก็เน้นพวก XP Bonus กับ Gold Bonus นะครับตอนที่เราฟาร์มเราจะได้มีเงินไปซื้อสกิลเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวเกมของ Odin Valhalla เนี่ยมันฟาร์มออฟไลน์ได้8ชั่วโมงเลยนะครับ และสุดท้ายพามาดูtop 3 skin ตัวละครกันนะครับซึ่งได้จากการกดกาชาเท่านั้นซึ่งแน่นอนว่าในการกดกาชาก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีงบเยอะแค่ไหนหรือว่ามีดวงเยอะแค่ไหนนั่นเองนะครับพวกที่เป็น tier สีแดงก็จะมีออฟที่สูงที่สุดนะครับโดยออฟก็จะมีทั้งค่าความเร็วในการโจมตีแล้วก็ความเร็วในการไล่สกิลแล้วก็มีค่าพวก ATK Defense ความแม่นยำแล้วก็ค่าหลบหลีกแล้วก็มีออฟพิเศษด้านซ้ายล่างนะครับที่เป็น3ออฟถ้าเกิดเป็นตัวละคร tier สีแดงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่ดู tier สีทองกับสีม่วงแล้วกันนะครับเผื่อใครจะมองหาซื้อขาย ID ด้วย Archmage Top 1ก็จะเป็น skin แบบนี้นะครับจะเป็นตัวผ้าคลุมสีเขียวๆตัวออฟพิเศษจะมีทั้ง Magic Damage แรงขึ้นแล้วก็ได้รับ damage ลดลงนะครับ ส่วน top 2ของตัว Archmage สีทองก็จะเป็นตัวชุดสีทองทองแล้วก็เขียวๆนะครับตัวนี้ก็จะมีออฟพิเศษก็คือ Skill Damage แรงขึ้นแล้วก็ All Damage ทุกอย่างแรงขึ้นด้วย และ top 3 tier สีทองของ Archmage ก็จะเป็นชุดนี้นะครับจะมีออฟพิเศษก็คือ Debuff Hit นะครับเน้นสถานะผิดปกติแล้วก็ All PVP Damage 10% เรามาดูชุดของ Dark Wizard tier สีทองกันบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็น top 1ก็จะมีออฟพิเศษก็คือ Magic Damage แล้วก็โดน Damage ทุกอย่างเบาลง 5% ส่วน top 2จะเป็นชุดสีม่วงๆเทาๆหน่อยนะครับจะมีออฟพิเศษก็คือ Skill Damage แรงขึ้นแล้วก็ PVP Damage เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วน top 3ของ Dark Wizard จะเป็นชุดดำแดงหน่อยนะครับ ก็จะมีออฟพิเศษก็คือ debuff พิษนะครับ เพิ่มสถานะพิษปกติแล้วก็ PvP damage เพิ่มขึ้น ต่อมาเรามาดู skin ตัวละคร tier สีม่วงกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Archmage กันก่อนละกันนะครับ top 1ก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะฮะ เหมือนเป็นตัว signature เลย เพิ่ม Magic Damage เพิ่มขึ้น 3%นะครับ top 2ก็จะเป็นชุดสีเทาๆหน่อยนะครับ จะเพิ่ม Critical Damage เพิ่มขึ้น 7% ส่วน top 3ก็จะสีเทาๆเช่นเดียวกันนะครับ จะเพิ่ม Debuff พิษเพิ่มขึ้น 2% ส่วน Dark Wizard top 1ของ tier สีม่วงก็จะเป็นชุดสีน้ำเงินหน่อยนะครับ จะมีเอฟเฟกต์พิเศษก็คือ Magic Damage เพิ่มขึ้น 3% top 2ก็จะเป็นสีฟ้าๆทองๆนะครับ จะเพิ่ม Critical Damage 7%และ top 3ก็จะเป็นชุดสีดำๆหน่อยนะครับ จะเพิ่ม Debuff พิษเพิ่มขึ้น 2%นะครับ และนี่ก็เป็นไกด์เบื้องต้นของตัวอาชีพ Sorceress นะครับ ซึ่งสามารถเล่นได้ 2 สายก็คือ Archmage แล้วก็ Dark Wizard ก็หวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ